เฮ้ยณัฐพลนาคพาณิชย์คุณเนี่ยดำน้ำเก่งมากขยันจะเปิดด่านมีใครอยู่เบื้องหลังคุณหรือเปล่าที่ไหนมีบ่อนคาสิโนมันต้องพึ่งการเปิดด่านเพราะคนไทยโง่โง่เสือกเข้าไปเล่นการพนันแล้วให้พวกมันเอาเงินทองจากการพนันที่เป็นกำไรขึ้นมานี้เอามาทำร้ายและทำลายประเทศไทย เรามาพูดกันเรื่องเปิดด่านเปิดบ่อน วันพุธที่ผ่านมาเนี่ยสิบเจ็ดกันยายน กองทัพเรือไทยได้เปิดเผยภาพกราฟิก แสดงพื้นที่ สิบเจ็ด จุดในจังหวัดตราดที่กัมพูชารุกล้ำเขตอธิปไตยไทยละเมิดข้อตกลง เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สาม อย่างชัดเจนตั้งแต่ตำบลชำรากตำบลแหลมกลัดตำบลไม้รูดเรื่อยไปจนถึงตำบลคลองใหญ่และตำบลหาดเล็ก สิบเจ็ด จุดที่กัมพูชารุกล้ำนั้นแบ่งเป็นอำเภอเมืองตำบลชำราก สี่ จุดตำบลแหลมกลัด หก จุดอำเภอคลองใหญ่ตำบลไม้รูด ห้า จุดคลองใหญ่ หนึ่ง จุดหาดเล็ก หนึ่ง จุดโดยกองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดและหน่วยฐานกัมพูชาหารือกันให้รื้อถอนสิ่งปลูกสร้างซึ่งเป็นฐานฐานออกจากพื้นที่โดยเฉพาะอย่างยิ่งบริเวณบ้านชำรากทั้งสามจุดก่อนควบคู่ไปกับการแก้ไขปัญหาสแกมเมอร์และการเก็บกู้ทุ่นระเบิดซึ่งจะต้องมีการดำเนินการติดตามผลต่อไปนะครับมีประเด็นน่าสนใจมากๆสัปดาห์ที่แล้วในการประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไปกัมพูชาหรือ เจ บี ซี เมื่อวันพุธที่ สิบ กันยายน พลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีกลาโหมไทยเพิ่งจะลงนามและจับไม้จับมือกับนายเตียเซียฮารัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมในการเจรจาการประชุมโดยข้อตกลงห้าข้อที่คนไทยด่ากันทั้งเมืองในข้อที่ห้าระบุว่าผ่อนปรนการผ่านแดนพื้นที่แนวชายแดนบางจุดที่ไม่มีปัญหาด้านความมั่นคงเพื่อลดผลกระทบภาคธุรกิจมอบหมายให้ อาร์ บี ซี หารือความเป็นไปได้อาจจะเริ่มที่จันทบุรีและตราดก่อนร้ายกาจมากความคิดณัฐพลหรือความคิดคนที่อยู่เบื้องหลังณัฐพลจุดนี้เองครับที่พลเอกณัฐพลอ้างว่าให้เปิดด่านในพื้นที่ไม่มีปัญหาโดยเริ่มจากจังหวัดจันทบุรีและตราดแต่กลับกลายเป็นว่ากองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดของกองทัพเรือเขารีบออกมาให้ข่าวโต้พลเอกณัฐพลทันทีเลยการบอกว่าใครบอกว่าไม่มีปัญหามีปัญหารุกล้ำที่ตั้งสิบเจ็ดจุดเฮ้ยณัฐพลนาคพาณิชย์คุณเนี่ยดำน้ำเก่งมากคุณเนี่ยต้องการจะเปิดด่านอยู่อย่างเดียวคุณไม่สนใจอะไรเลยแม้แต่นิดเดียวประวัติคุณไทม์ไลน์คุณที่ผ่านมาตั้งแต่สมัยรัฐบาลชุดพรรคเพื่อไทยแล้วก็คือขยันจะเปิดด่าน มีใครอยู่เบื้องหลังคุณหรือเปล่ามีนายทุนคนไหนอยู่เบื้องหลังคุณไหมผมไม่รู้แต่อนุมานได้ว่ามันต้องมีแน่ๆจุดร้ายแรงที่สุดอยู่ที่บ้านชำรากอำเภอเมืองจังหวัดตราดซึ่งมีนายทุนกัมพูชาจับมือกับนายทุนจีนด้วยความรู้เห็นเป็นใจของนายทุนฝั่งไทยมารุกล้ำสร้างคาสิโนและเมืองใหญ่โตแม้ว่าตลอดระยะเวลาสี่ปีที่ผ่านมามีคณะกรรมาธิการต่างประเทศสภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสภากรรมาธิการทหารสภาผู้แทนราษฎรรวมทั้งสภาความมั่นคงได้เดินทางมาติดตามสถานการณ์ชายแดนและทางฝ่ายหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินตราดชุดควบคุมฐานพรานนาวิกโยธินที่สามได้บรรยายสรุปพร้อมชี้แจงถึงปัญหาในเรื่องนี้มาตลอดเพราะอะไรมีความพยายามในการเปิดจุดผ่านแดนถาวรบ้านท่าเส้นเชื่อมกับบ้านหมอดาตำบลเวียงเวลอำเภอเวียงเวลจังหวัดโพธิสัตว์แต่ฝ่ายไทยไม่ยอมเนื่องจากฝ่ายกัมพูชามีการก่อสร้างอาคารคาสิโนหลังที่สองและบ้านพักฐานชายแดนล้ำเข้ามาในพื้นที่เขตชายแดนไทยไม่ยอมรื้อถอนออกไปแม้ฝ่ายนักธุรกิจจังหวัดตราดใช้งบประมาณรื้อจำนวนสามล้านแต่รัฐบาลกัมพูชาก็ไม่ยอม อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ท้าทายรัฐบาลชุดนี้ท้าทายกองทัพไทยว่าถ้าไม่ยอมแล้วกองทัพไทยต้องตัดสินใจที่ใช้กำลังผลักดันออกไปผมถึงบอกว่ากัมพูชากับไทยสงครามยังไม่สิ้นสุดเพราะเขมรเป็นประเทศที่เชื่อใจไม่ได้ทำให้ไม่มีการเปิดจุดผ่านแดนนี้แม้ว่าจะมีภาคเอกชนจังหวัดตราดฝ่ายการเมืองจังหวัดตราดพยายามผลักดันมีการทุ่มงบประมาณกว่าห้าสิบล้านบาทท่านผู้ชมครับแม่งสร้างถนนสี่เลนเข้ามาเชื่อมถนนที่ฝ่ายกัมพูชาสร้างมาเชื่อมก็ตามผมเอารูปให้ดูนะฮะลงทุนห้าสิบล้านสร้างถนนวัตถุประสงค์ก็คือเพื่อ ดึงดูดให้นักท่องเที่ยวไทยที่จะไปเล่นการพนันไอ้ที่คาสิโนบ้านั้นได้เดินทางโดยสะดวกถ้าอยากดูรายการนี้ ไม่มีอะไรสะดุดหรือติดขัด กดไลค์กด Follow และกดแชร์ YouTube ก็เช่นกันท่านผู้ชมครับเมื่อท่านเข้า YouTube เพื่อดู YouTube เนี่ยถ้าให้ท่านกด Subscribe แล้วกดไลค์ แล้วก็แชร์ด้วย กดกระดิ่งที่ YouTube นะฮะท่านผู้ชมครับอย่าลืมนะครับท่านผู้ชม แหล่งข่าวผมในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาจังหวัดตราดยืนยันว่าคาสิโนแห่งนี้เป็นของนายออกยาเตรียบเพียบมหาเศรษฐีเขมรที่ได้สัมปทานในการทำป่าไม้ทั้งหมดในเขมรทั้งฝ่ายฝั่งชายแดนเขมรเวียดนามและชายแดนเขมรไทยผ่านทาง connection ของนางบุญราณีเมียของฮุนเซนไปจับมือกับทุนจีนสีเทาหวังพัฒนาพื้นที่ชายแดนตรงนี้ให้เป็นเมืองใหม่ใช้ชื่อว่าหมอดาซิตี้ผมเอารูปให้ดูนะฮะรูปที่เอาให้ดูนี้คือรูปนายฮุนเซนเมื่อครั้งดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีมอบปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ให้กับนายตรีเพียบเจ้าสัววงการค้าไม้ซึ่งจัดขึ้นที่กรุงพนมเปญ เมื่อวันที่ สิบสอง พฤษภาคม สอง พันห้าร้อยห้าสิบเก้า อย่างไรก็ตามตรีเพียบนั้นมีความขัดแย้งไม่กินเส้นอยู่กับนายพัฒน์สุภาภาหรือชื่อว่าออกยาพงยงพัฒน์หรือบางคนเรียกว่าเสียพัฒน์ซึ่งเป็นสมาชิกวุฒิสภาและนักธุรกิจชาวกัมพูชาสายเชื้อสายจีนและไทยเกาะกงถือว่าเป็นมหาเศรษฐีอันดับหนึ่งของกัมพูชาเป็นสายตรงฮุนเซนและมีความสนิทสนมกับฝั่งไทยมาตั้งแต่สมัยยุครัฐบาลพลเอกชวลิตยงใจยุทธรวมไปถึงคนใกล้ชิดเช่นพลเอกวิชิตยาแก้วส่วนในตรีเพียบนั้นเป็นสายตรงของบุญราณีเสียพัฒน์คัดค้านการสร้างถนนสี่เลนจากฝั่งไทยเข้าไปเชื่อมกับกัมพูชาซึ่งข้อมูลเบื้องลึกทราบกันดีว่าเสียพัฒน์นั้นเป็นเจ้าพ่อธุรกิจสีเทาดำไม่ว่าจะเป็นบ่อนคาสิโนและคอลเซ็นเตอร์ที่ยึดครองพื้นที่ในเขตเกาะกงซึ่งอยู่ที่จังหวัดบริเวณใกล้เคียงจึงไม่อยากให้ใครมาทาบรัศมีหรือแย่งลูกค้าในฮุนเซนสมเด็จจากนรกกับพัฒสุภาหรือเสียพัฒน์ในงานสัมมนาด้านการลงทุนที่กัมพูชาพนมเปญเมื่อวันที่หนึ่งธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ท่านผู้ชมครับทั้งนี้ออกยาเพียบวาดฝันว่าจะสร้างชุมชนชาวจีนใหม่ที่มีการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ทั้งการสร้างคอนโดมิเนียมกว่าหมื่นห้องจะทำเป็นระยะไปห้าระยะเริ่มจาก หนึ่งพัน ยูนิตสร้างโรงแรมหรูห้าดาวสร้างคาสิโนสร้างภัตตาคารเพราะฉะนั้นแล้วการจับไม้จับมือของพลเอกณัฐพลกับพลเอกเตียเซียหาของเขมรโดยระบุว่าจะให้เปิดด่านในพื้นที่ที่ไม่มีความขัดแย้งอย่างจันทบุรีกับตราดเพื่อลดผลกระทบทางธุรกิจโดยชักแม่น้ำทั้งห้าอ้างว่ามีประเทศที่สามอย่างญี่ปุ่นออกมากดดันเรื่องนี้แต่ท่านผู้ชมครับฟังเรื่องของผมแล้วจะรู้ว่าจริงๆแล้วเหตุผลเบื้องลึกอีกอย่างหนึ่งที่ไม่พูดถึงคือการเปิดด่านเพื่อเปิดบ่อนเพื่อสานฝันเมืองใหม่หมอดาซิตี้บ่อนคาสิโนของออกยาตรีเพียบให้กลายเป็นความจริงอย่างรวดเร็วขึ้นท่านผู้ชมครับจะเห็นได้ชัดไอ้เขมรและจีนเทานั้นมันจับมือร่วมกัน เขมรใช้ความเจ้าเล่ห์แสนกลในการรุกรานพื้นที่ของเราเอาเงินจีนเทามาลงจับไม้จับมือกับไทยเทานักการเมืองเทาของเมืองไทยทหารเทาบางคนผมไม่เอ่ยชื่อกันแล้วกันแต่คงเดาออกแล้วมั้งครับนะไอ้คนที่ขยันอยากให้เปิดด่านเพราะทำไมท่านผู้ชมทุกด่านไม่ว่าจะเป็นปอยเป็ดทุกด่านของเขมรที่มันยาวลงไปนะตั้งแต่สระแก้วไล่ลงไปจนถึงจันทบุรีตราดนั้น ที่ไหนมีบ่อนคาสิโนมันต้องพึ่งการเปิดด่านเพราะคนไทยโง่โง่เสือกเข้าไปเล่นการพนันที่ประเทศมันให้มันมีกำไรกำไรแบ่งกำไร สามสิบเปอร์เซ็นต์ ให้ไอ้พวกตระกูลหุ้นแล้วมันเอากำไรตรงนั้นแหละมาสนับสนุนอาวุธและทหารกัมพูชาเพื่อให้มารุกรานประเทศไทยมาทำร้ายคนไทยมาฆ่าทหารไทยไปท่านผู้ชมครับถ้าเราไม่เปิดด่านแม่งตลอดไป มึงจะอยู่ได้หรือเปล่ามึงก็อยู่ไม่ได้เพราะลงทุนเป็นร้อยร้อยล้านพันล้านเพื่อสร้างบ่อนคาสิโนแล้วไม่มีใครเล่นใครจะไปเล่นบ่อนมึงอะสร้างคอนโดหมื่นยูนิตใครจะไปอยู่ล่ะจีนเทาไปอยู่ก็อยู่ฝั่งนั้นแต่ก็เข้าด่านประเทศไทยไม่ได้แต่ถ้าเปิดด่านมันไปอยู่ฝั่งกัมพูชาก็เท่ากับมาอยู่ฝั่งไทยเพราะมันสามารถเข้าได้ออกตลอดเวลามันสามารถออกจากจันทบุรีและตราดหรือปอยเป็ดแล้ววิ่งเข้ามาทำมหารับประทานทำผิดกฎหมายในกรุงเทพมหานครอีกเห็นหรือยังท่านผู้ชม การปิดด่านนั้นคือการเอาไฟช็อตที่หัวใจของเขมรมันถึงดิ้นรนกันจะบ้าบอคอแตกไปอ้างกับญี่ปุ่นว่าญี่ปุ่นมาช่วยหน่อยโน่นนี่นั่นแต่สรุปง่ายๆก็คือผลประโยชน์ที่มันอยากให้ไอ้คนไทยหน้าโง่โง่ที่อยากเสือกข้ามดินแดนไปเพื่อเล่นการพนันแล้วให้พวกมันเอาเงินทองจากการพนันที่มันกำไรขึ้นมานี้เอามาทำร้ายและทำลายประเทศไทย